สวัสดีค่ะ น้องขวัญปิ่นทิพย์ค่ะ โอ้ยเสียงไม่ค่อยดีวันนี้
ครับ เป็นไงบ้างครับรับบทเป็น
ในเรื่องรักได้แรงอกนะคะขวัญรับบทเป็นมินตราค่ะ ซึ่งก็เป็นเหมือนเป็นร้ายในเรื่อง แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ร้ายมาก เป็นร้ายตลกค่ะ
ครับ แล้วจริงๆคือภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
น่าเป็นหลายเรื่องแล้วแต่เป็นเรื่องแรกที่พูดภาษาใต้เต็มเรื่องก็เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบรู้สึกว่าภูมิใจมากดีใจมากที่แบบได้เล่นแบบภาพยนตร์บ้านตัวเองอ่ะได้พูดภาษาถิ่นและแบบ เป็นคนนครด้วยเนาะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำที่จังหวัดนครเยอะมากคือดีใจ
ครับ พูดถึงความประทับใจที่งานเปิดตัวที่หาดใหญ่นิดนึงเป็นไงบ้างครับ
ความประทับใจสำหรับงานเปิดตัวที่หาดใหญ่คือรู้สึกว่า พี่น้องคนใต้เนี่ยเขาแบบให้การต้อนรับเราอบอุ่นมากทุกคนแบบตั้งใจที่จะมาดู แล้วก็ชื่นชมกับภาพยนตร์มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็น ความภูมิใจของคนใต้อะค่ะเราอยากนำเสนอแบบในมุมมองหลาย ๆ มุมที่แบบ ให้ทุกภาคให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักภาคใต้อะไรเงี้ยค่ะคนที่ไปดูวันนั้นก็คือทุกคนออกมาก็ยิ้มมีความสุขแล้วก็บอกเอ้ยสนุกมากอย่างเงี้ย ดีใจที่แบบทุกคนประทับใจค่ะ
ครับ แล้วเป็นยังไงครับ ร่วมงานกับ พี่ชายแฮก
ก็จริงๆก็รู้จักกันมาก่อนนะคะพี่แจ๊คแล้วก็ชวนมาเล่นเรื่องนี้เพราะเห็นว่าเราเป็นคนใต้อะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณโอกาสจากพี่ชายแฮกพี่หญิงแล้วก็พี่นก M39 นะคะแล้วก็พี่หญิงไผ่ละกอด้วยที่แบบเห็น ศักยภาพดีกว่าในตัวเราหรือว่าแบบ ชวนขวัญมาร่วมงานเรื่องนี้ค่ะ
แล้วเป็นไงเอ่ยที่ จิณณะกับเปาเป็นยังไงบ้างครับร่วมงานกัน
พี่จินน่ารักมากพี่จินเก่งมากเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่คนใต้ใช่ไหมคะเป็นคนกรุงเทพเลยแล้วแบบต้องมาหัดพูดภาษาใต้ต้องมาหัดรำมโนราโอ้หลายอย่างมากแล้วเขาแบบทำออกมาได้ดีมากดีแบบเกินคาดอ่ะส่วนน้องเปาเป็นไม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนนะคะแต่เป็นเรื่องแรกของเขาซึ่งถือว่า แสดงได้ดีมากๆเลยถือว่าเก่งเก่งมากค่ะต้องยอมรับต้องแบบชื่นชมทั้งสองคนเลย ค่ะ
แล้วเป็นไงเบื้องหลังในกองสนุกสนาน
สนุกคือเบื้องหลังในกองไม่เครียดเลยเพราะว่าละครเราเป็นละครสนุก พอเศร้าเขาดราม่ากันเสร็จแล้วเขาก็มานั่งตลกหัวเราะกันต่อเพราะในกองมันมีแต่คนตลก <laughs> จริงสนุกทุกวันไปกองแบบอยากไปอีก
แล้วได้สอนภาษาใต้อะไร พิเศษพิเศษกับเขาไหม
พี่จินเข้ามากองก็คือเราจะพูดใต้กับพี่จินตลอดค่ะคุยกับพี่จินพี่จินสวัสดีค่ะพันพื้นทำอะไรมั่งพี่จินกินข้าวยังคือเราจะพยายามพูดให้เขาแบบ ตอบกลับเราเป็นภาษาใต้พูดเป็นภาษาใต้ของเขาแล้วเขาจะแบบฮะน้อง แปลว่าอะไรคืออะไรว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นใช่
แต่ไม่มีแบบว่าพูดผิดแล้วปรับเงินอะไรอย่างงี้มีไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ <laughs>
เออ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ครับโอ้โหเรียกได้ว่าแบบสถานที่สวยงามมากเลย แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำนครศรีธรรมราชเลย
ค่ะ ก็จริงๆแล้วน้องขวัญเป็นคนนครอยู่แล้วนะคะ ที่อยากแนะนำเลยทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วเนาะ <clears throat> วัดพระธาตุอย่างเงี้ยทุกคนรู้จัก ตอนนี้ที่เป็นที่รู้จักก็จะเป็นวัดไอ้ไข่นะคะวัดเจดีย์ไอ้ไข่ วัดยางใหญ่ วัดตาพานบุญ วัดพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นี่เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แล้วกันที่แบบทุกคนแบบอยากมากราบไหว้นะคะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยโดยเฉพาะอำเภอขนอมจะเป็นโซนทะเลใช่ไหมคะมีเส้นถนนที่ยาวแล้วก็สวยที่สุดติดทะเลแบบสวยๆยังมีอำเภอลานสกา ที่เป็นโซนทะเลเอ้ยเป็นโซนภูเขาโซนน้ำตกเลยค่ะ แล้วก็ มีอะไรอีก มีเยอะมาก คือต้องไปนครเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปแล้วแบบได้ทุกรสอะค่ะ ได้ไหว้พระได้ไปเที่ยว แบบธรรมชาติ ได้ไป
ทะเลสวยน้ำใส
ทะเลสวยน้ำใสได้ไปทานของอร่อย อาหารอร่อยด้วยแล้วคนใต้ใจดีด้วย โดยเฉพาะคนนคร อาจจะดูแบบสำเนียงขวัญอาจจะเป็นแบบหยาบๆนิดนึงเขาบอกคนนครจะเป็นคนที่แบบพูดพ้วนใช่ไหมคะแบบพูดแบบน่ากลัวแบบแต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดีค่ะ
ถ้าสาวสวยด้วย
ผู้สาวสวยนี่คือเป็นเรื่องปกติ
อ่ะ
ไอ้ครับเนี่ย
แล้วยังไงฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็มีผลงานอะไรเพิ่มเติมไหมของเราอีก
ค่ะ ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องรักได้แรงอกด้วยนะคะ เข้าฉายแล้ววันนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์นะคะ ก็ดูได้ทุกภาคนะคะ คนภาคอื่นที่ไม่ เข้าใจภาษาใต้ก็ดูได้ เพราะว่าในละครในภาพยนตร์นะคะ เรามีซับไตเติล และเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย ด้วยภาษากายด้วยใด ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมผลงานเราที่ให้เราติดตามอีกไหมครับ มีอะไรอัปเดต นอกจากเรื่องนี้เออ
สำหรับขวัญนะคะ ก็ฝากติดตามได้ใน IG ก่อนละกันค่ะ ช่วงนี้ขวัญ_ปิ่นทิพย์นะค่ะ
ครับโอเค
ขอบคุณค่ะ